สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย เจอกับตั๊กแตนอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ตั๊กแตนพากินเมนูง่ายๆ ค่ะ ต้มข้าวเปียกจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้า ใส่หมูยอนะจ้า แซ่บๆ จ้า รสจัดๆ จ้า เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นะจ้า เปรี้ยวน้ำส้มสายชูเนาะค่ะ ปรุงรสอย่างแซ่บเข้มข้นเลยจ้า กินนำกันเลยค่ะ แซ่บๆ นำกันคือเก่านะคะ พี่น้องป้องปาย ใส่หมูยอนุ่มๆ จ้า ว่างๆ ก็เข้ามาทักทายแหน่เด้อจ้า คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ น่ากินมากเลยจ้า นุ่มๆ นุ่มๆ เลยจ้า เส้นนุ่มๆ น้ำซุปเข้มข้นมาก ต้มข้าวเปียกถ้วยใหญ่ๆ เด้อจ้า อร่อยนำกันเด้อค่ะ เมนูเบาๆ นะคะ แซ่บเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า มากินข้าวเปียกถ้วยใหญ่ๆ นำตั๊กแตนเด้อจ้า เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่พริกตั้ง 3 ช้อนชา 3 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เผ็ดคัก คลิปนี้กะ ตั๊กแตนกะขอจบคลิปก่อนนะคะ รบกวนเวลาเพื่อนๆ มาเยอะแล้วจ้ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ตั๊กแตนก็กินไปเรื่อยๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ของตั๊กแตนแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ตั๊กแตนก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ